สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้ผมมีรถรุ่นหนึ่งที่กำลังเป็นกระแสบนโซเชียลอย่างมาก หลายคนเห็นแล้วคิดว่าเป็นโตโยต้ารุ่นใหม่ หรืออาจจะคิดว่าเป็นรถระดับพรีเมียมจากญี่ปุ่น แต่จริงๆแล้วรถคันนี้คือ Not a Toyota หรือก็คือรถที่หน้าตาเหมือนโตโยต้ามาก แต่ไม่ใช่โตโยต้าเลยแม้แต่นิดเดียว และภายในคลิปนี้เราจะพาไปดูทุกเรื่องที่คุณควรรู้เกี่ยวกับรถคันนี้ ตั้งแต่ดีไซน์เทคโนโลยี สมรรถนะภายในความปลอดภัยไปจนถึงราคาแบบละเอียดครบถ้วน ก่อนอื่นเรามาดูดีไซน์ภายนอกกันก่อนจุดเด่นที่ทำให้หลายคนเข้าใจผิด คือกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบแนวนอนเต็มพื้นที่ ดูคล้ายดีไซน์ของ TOYOTA อัลพาร์ดหรือรถตระกูลหรูจากญี่ปุ่นตัวรถมีเส้นสายเรียบหรูไฟหน้าแบบเล็กทรงยาวบางให้ความรู้สึกทันสมัยและหรูหรา สีทูโทนแบบดำขาวทำให้รถดูเด่นมากเมื่อวิ่งบนถนน และหากดูจากทุกมุมจะเห็นว่ารถมีสัดส่วนคล้าย MPV สไตล์พรีเมียมจากหลายค่ายดังทำให้ภาพรวมดูแพงดูหรูและโดดเด่นไม่แพ้รถระดับเรือธงของแบรนด์ใหญ่ อย่างไรก็ตามถึงแม้หน้าตาจะคล้ายโตโยต้าแต่ตัวรถจริงๆแล้วมาจากผู้ผลิตรายใหม่หรือแบรนด์จีน ที่กำลังพัฒนาดีไซน์ล้ำขึ้นเรื่อยๆคุณภาพการประกอบดีขึ้นมาก และเน้นความหรูแบบจัดเต็มในราคาที่เข้าถึงง่ายกว่าแบรนด์ญี่ปุ่นหรือยุโรป จึงไม่แปลกที่หลายคนเห็นแล้วสับสน เพราะดีไซน์ใกล้เคียงแต่รายละเอียดภายในแตกต่างอย่างชัดเจน เข้าสู่เรื่องสมรรถนะและเครื่องยนต์ รถประเภทนี้มักมาพร้อมกับขุมพลังที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบ ไฮบริดหรือแม้แต่รถไฟฟ้าล้วนขึ้นอยู่กับรุ่นและผู้ผลิตแต่จุดเด่นร่วมคือการตอบสนองนุ่มนวลเงียบและให้แรงบิดดีเยี่ยมในรอบต่ำเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความสบายในการเดินทางไกลและการขับในเมือง ระบบช่วงล่างถูกปรับให้เน้นความนุ่ม ช่วยให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายตลอดการเดินทาง แม้จะเจอถนนขรุขระก็ยังซับแรงกระแทกได้ดี มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างซึ่งถือเป็นอีกจุดที่ทำให้คนประทับใจ เพราะภายในรถประเภทนี้มักจัดเต็มกว่าที่คิด เบาะเป็นหนังคุณภาพสูงนั่งสบายรองรับสรีระได้ดีบางรุ่นมีระบบปรับไฟฟ้าอุ่นเบาะเย็นเบาะหรือแม้แต่ระบบนวดเรียกว่าจัดเต็มแบบรถหรูราคาแพง คอนโซลหน้าออกแบบทันสมัยพร้อมหน้าจอมัลติมีเดียขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay Android Auto การเชื่อมต่อบลูทูธและระบบชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย เรื่องระบบเสียงก็ไม่น้อยหน้าเพราะหลายรุ่นมาพร้อมลำโพงรอบทิศทางคุณภาพสูง ให้เสียงชัดละเอียดและเต็มอารมณ์ระบบไฟ ambient light ภายในรถช่วยเพิ่มบรรยากาศนุ่มสบายยิ่งขึ้น โดยสามารถปรับสีได้ตามอารมณ์ของผู้ขับ ด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัยก็จัดเต็ม มีทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบแจ้งเตือนรถตัดหลังและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้ขับง่ายขึ้นโดยเฉพาะในเมืองที่มีพื้นที่จำกัด บางรุ่นยังรองรับระบบจอดรถอัตโนมัติและระบบช่วยควบคุมรถบนทางลาดชัน ซึ่งเป็นฟีเจอร์เดียวกับรถหรูระดับสูง ด้านความเงียบและความสบายในการขับขี่เป็นอีกจุดที่หลายคนประทับใจ เสียงลมเสียงถนนถูกเก็บดีมาก เนื่องจากมีการใช้กระจกกันเสียงสองชั้นและฉนวนคุณภาพสูง ทำให้การเดินทางไกลรู้สึกผ่อนคลาย ทั้งสำหรับผู้ขับและผู้โดยสาร เรื่องที่หลายคนอยากรู้ที่สุดคือ ราคา รถประเภทนี้โดยทั่วไปจะมีราคาต่ำกว่ารถโตโยต้าหรือเล็กซัสที่ดีไซน์ใกล้เคียงกันค่อนข้างมาก แต่คุณภาพโดยรวมถือว่าคุ้มค่าฟีเจอร์เยอะเทคโนโลยีล้ำและให้ความรู้สึกหรูในราคาที่เอื้อมถึงได้ง่ายกว่า จึงเป็นเหตุผลที่รถเหล่านี้กำลังได้รับความนิยมขึ้นเรื่อยๆทั่วเอเชียและตะวันออกกลาง แล้วทำไมคนถึงคิดว่ามันคือโตโยต้าคำตอบง่ายมาก เพราะดีไซน์ของรถกลุ่ม MPV หรูนั้นได้รับอิทธิพลจากอัลพาร์ด เวลไฟซึ่งเป็นรถที่ประสบความสำเร็จระดับโลก แต่ผู้ผลิตใหม่ๆเลือกนำดีไซน์ที่คล้ายกันมาพัฒนาต่อยอด เพิ่มความล้ำและเพิ่มออปชันให้มากขึ้นจึงทำให้หลายคนแค่เห็นหน้ารถก็คิดว่าเป็นโตโยต้าที่ดีไซน์ใหม่ ทั้งที่จริงๆ แล้วไม่ใช่เลย สรุปแล้วรถ Not a Toyota คันนี้เป็นตัวแทนของยุคสมัยใหม่ในวงการรถยนต์ ที่ผู้ผลิตหน้าใหม่สามารถสร้างรถที่หรู เทคโนโลยีเยอะราคาดีกว่าและรูปลักษณ์โดดเด่นแบบไม่แพ้แบรนด์ดัง หากคุณมองหารถพรีเมียมที่ทั้งสวย ล้ำและราคาไม่โหดจนเกินไปรถสไตล์นี้คือทางเลือกที่คุ้มค่ามาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราและคอมเมนต์บอกว่าต้องการให้รีวิวรถรุ่นไหนในคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่ครับ